วันนี้จะมารีวิวนิตยสารพระเครื่อง The Art of Siam นะครับ เล่มที่ 10 หน้าปกก็เป็น พระร่วงหลังรางปืนนะครับ ด้านหลังเป็นหน้าปกพุทธรูป เป็นหลวงพ่อทองคำนะครับ วัด นะฮะ หลวงพ่อพระร่วงทองคำวัดมหันพารามวรวิหารนะครับ เรามาดูรายละเอียดภายในกัน เล่มที่ 10 นี้นะครับ ก็หน้าปกก็อย่างที่บอกว่าเป็นพระร่วงหลังรางปืนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นจักรพรรดิ พระเครื่องเนื้อชินนะครับ เรามาดูภายในกัน คอลัมน์พระคู่บ้านนี้ก็จะลงเรื่องของพระพุทธสิหิงค์ ของ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตอนนี้พระพุทธสิหิงค์จะมีอยู่2ที่นะครับ อันนี้ของ ที่ นครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็เป็น คอลัมน์ที่เกี่ยวข้องกับพระที่ขึ้นปกนะครับ ก็คือ เรื่อง คอลัมน์ยอดพระเครื่องแห่งเมืองสยามนะครับ พระร่วงหลังรางปืน จักรพรรดิแห่งพระเนื้อชิน ก็จะมี ประวัติที่เกี่ยวข้องนะครับ กับพระเนื้อชินนะครับ พระกรุ นะครับ ที่เขาเอามาแสดงให้ดูนี่เนาะ ก็มีรายละเอียด พูดถึงอยู่ในนี้นะครับ จากนั้นก็จะมี การชี้ตำหนิ สอนให้ดู นะครับ พระกรุรุ่นนี้นะครับ แล้วก็มีภาพ มาให้ดู เยอะเลยครับ สวยงามมากนะครับ ภาพถ่ายคมชัดนะครับ ก็ศึกษาเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางได้ มีอยู่หลายรูปอยู่นะครับ นะฮะ จากนั้นก็จะเป็นคอลัมน์จดหมายเหตุแห่งสยามนะครับ เรื่องเก่าเล่าขานสยามบ้านเรา ก็เป็นตอนที่4นะ ก็เป็น ต้นสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ เรื่องเกี่ยวพันกับเรื่องการเสีย ดินแดนอะไรพวกนี้แหละครับ ต่อมาก็เป็นคอลัมน์เครื่องคาดราชสัตตานะครับ ก็อาจารย์ลอยวัดสุวรรณนะครับ เป็นตอนที่3นะครับ อันนี้เป็นหุ่นพยนต์ของอาจารย์ลอยนะครับ <coughs> คอลัมน์แขวนเดี่ยว ก็ พูดถึงเหรียญหล่อโบราณ ของหลวงพ่อโบยวัดวังมะนาวนะครับ ขออภัยครับวัดมะนาวนะครับ ครับ หลังจากนั้นก็เป็นคอลัมน์ จากคนสู่บ้านจากบ้านสู่เมืองนะครับพิธีสืบชะตาอันนี้ที่เชียงใหม่นะครับ วัดเจดีย์สถานครับ คอลัมน์อลังการพระล้านนาอันนี้ก็เป็นเหรียญครูบาวิชัยนะครับปีพุทธศักราช 2482 นะครับเหรียญรุ่นนี้ จะมี2พิมพ์นะครับคือพิมพ์ สองชายกับพิมพ์3ชายนะครับ ต่อมาก็จะเป็นคอลัมน์กราบพระเกจิ ก็ลงเรื่องของหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับ คอลัมน์เกล็ดสยาม ลงเรื่องพระแม่ธรณี ของดีที่หายไปเป็นเรื่องของพระพุทธรูป แบบมือสันนะครับ ที่เอามาไว้ที่วัดธรรมมูลแล้วก็โดนขโมยตัดเศียรพระไปนะครับ น่าเสียดาย พระกุเซียนเก่าก็ลงเรื่องพระร่วงยืนเมืองสุพรรณ นะครับ จากนั้นก็เป็นคอลัมน์พระเครื่องล้ำค่าก็ลง รูปพระเครื่องรุ่นต่างๆพร้อมทั้งคำอธิบายนะครับมีหลากหลายรุ่นเลยนะครับ ก็มีบางรุ่นก็ไม่เคยเห็นนะครับก็ เหมือนกับเป็นคอลัมน์ที่เราแนะนำให้เรารู้จัก เครื่องรางของขลังพระเครื่อง พระกรุต่างๆนะครับ ต่อมาก็เป็น เรื่องเล่าจากมุมมืด นะครับก็เป็นบันทึก เกี่ยวกับ ประสบการณ์เครื่องราง ของขลังต่างๆในยุคโบราณนะครับ เส้นสายลวดลายโบราณนะครับอันนี้ลงเรื่องของนาคนะครับ อันนี้เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับ ก็เป็น ศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับอันนี้สมัยรัชกาลที่1คุยกับชาวสยามนะครับ คอลัมน์นี้ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัมภาษณ์ศิลปินนะครับ อันนี้คือคุณสายญาติเสมาเงินนะครับ ก็ศิลปินผู้สร้างสรรค์ เฟอร์นิเจอร์ไม้ นะครับ ที่เป็นลักษณะของ ศิลปะ ต่างๆเนี่ยครับ Classical Collection นะครับ อันนี้ก็ลงรูปของ รถรุ่นเก่าๆนะครับ รถยนต์รุ่นเก่าๆนะครับ สยามสัญจร ครับเล่มนี้ลงเรื่องเมืองอยุธยานะครับ ล้อมวงเล่า นะครับเล่มนี้ก็เขียนถึงเสวียน เสวียนนี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้วางรอง หม้อดินเผาสมัยก่อนนะครับ ที่เขาใช้หุงหาอาหารยกมาตั้งไว้บนเสวียนนะครับ ซึ่งจะมีหูหิ้วด้วยนะครับ ตามภาพเลย พระเครื่องดีศรีสยาม เล่มนี้ลงเรื่อง พระหลวงปู่ทวดรุ่นกริ่งบัวรอบก็ลายเซ็นนะครับ เนี่ยฮะคือรุ่นนี้นะครับ ตามภาพเลยก็เป็นรุ่นนิยมรุ่นหนึ่งของหลวงปู่นะครับ ลงกล้องส่องพระ วันนี้เป็นพระเปิมกรุ ดอนแก้วลำพูนนะครับ ก็เป็นพระกรุล้านนา อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ภาพซูมชัดมากนะครับ ไว้พิจารณา แล้วก็จะมีคอลัมน์คนในครัวอยากบอกคนนอกครัวอยากเล่านะครับ ก็เรื่องของการทำคั่วกลิ้งแบบโบราณนะครับ ว่าทำยังไง จากนั้นก็เป็นคอลัมน์พระคู่กายก็จะมีพระ เครื่องเหรียญที่ระลึกเครื่องรางของขลังพระกรุ เก่าๆมาลงพร้อมทั้งประวัตินะครับ ประวัติ ควบคู่กันไปด้วยนะครับ คอลัมน์ต่อมาก็เขย่าใจให้เกิดปัญญา อันนี้เป็นยัน หลัง พระเครื่องของ หลวงพ่อพรหมนะครับ เขาจะเขียนถึง ยันพุทธคุณ <coughs> พุทธคุณนาม10นะครับ หรือยัน10บางคนเรียกสั้นๆยัน10นะครับ ของหลวงพ่อพรหมเนี่ยพูดถึงรายละเอียดว่ามันคืออะไรยังไงนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ สยามมูลิตเล่มนี้นะครับ อันนี้คอลัมน์ตำรับตำราวิชาสยามนะครับสิริแปดประการ สิริแปดประการนี้เป็นความเชื่อว่ามนุษย์หญิงชายทั้งหลาย ควรรักษาไว้ซึ่งสิริแปดประการนะครับ ซึ่งถ้ารักษาไว้ตามนั้นก็จะทำให้มีเทวดามาช่วยป้องกันภัยอันตราย แล้วก็อวยพรให้ผู้นั้นโชคดีอยู่เสมอ ประมาณนั้นนะครับ ครับ แล้วก็ หลังสุดก็จะเป็น พระร่วงพระพุทธรูปที่ ลงหน้าไว้ ลงพระพักไว้หน้าสุดท้ายนะครับ เป็นวัดที่ไหน เป็นพระอยู่ที่วัดใดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเล่มนี้ ไอ ตัวเอกสารแนบก็ฉีกออกแต่ยังอยู่นะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ The Art of Siam เล่มที่ 10 นะครับ สวัสดีครับ